สะใจเลยพี่น้องคำนี้ เพื่อ FC ครับนะหามาได้ก็จัดให้เบิ่งครับเอาแซ่บลงกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC มานะสุขุสุขคน ทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook คือเก่าครับพี่น้องครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ ได้แนวแซ่บมาเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้ซอยจุพี่น้อง ซอยจุตับสดๆเลยครับ ตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง30 กีบงามๆครับ เนื้อเสือมัน เสือฮ้องไห้ เนื้อสด แบบ เต็มระบบครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าได้มาอย่างละนิดละหน่อยครับ อันซอยมาหลายมันก็กินบ่หมดคือเก่าเนาะพี่น้อง แจ่วเพียขมๆคือเก่าพี่น้อง บ่ข้นปานใดแต่ว่าขมผักแก้มมีผักกระแยงพี่น้อง โหระพาแล้วก็ผักไอ้นี่ผักลืมผัวบ่ผักชีช้างพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวดุน มาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกันครับ เดี๋ยวก่อนแซ่บก็ขออนุญาตแก้ข่าวก่อนพี่น้อง มีแนวแก้ข่าวนำมัน พอได้กินข้าวแซ่บขออนุญาตพี่น้องเด้อจังใดก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มานะนำครับเพจ Facebook ก็ชื่อมานะพาแซ่บครับแล้วก็ ช่อง YouTube มานะพาแซ่บชื่อเดียวกันครับพี่น้อง อ้าวเฮ้ยคักๆพี่น้อง มาลองเนื้อเสือก่อนพี่น้อง สดเอาเลยพี่น้องเอ้ย เจียวเพี้ยของผม <laughs> ย้อยคางปับๆ เอา คำตับพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับนะ คำใหญ่ๆโดนเลยพี่น้องเอาแบบสะใจเลยครับ แซ่บผักน้อย ผักชีก็หอมผัก สะแงงก็หอมพี่น้อง ใส่เนื้อเสือโอ้ยมันละลายในปาก เหนียวๆแน่แต่ว่า มันแตกตุบๆในปากโอ้คักพี่น้อง ตับก็สด ขออนุญาตสดคำใหญ่ๆเลยพี่น้องคำนี้ ตับเนื้อเสือ คันแทนาเนาะ เนื้อไปเลย สะใจเลยพี่น้องคำนี้ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ขึ้นมานั่งกินในห้อง ข้างล่างฮ้อนคักครับ ทั้งแดดทั้งหยังโอ้คักเลยฮ้อน 30 เกตพี่น้อง กึบกึบกึบคักคือหยังเนี่ย กรอบครับ พอดีมีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นขอมาพี่น้อง คนอยู่บ้านมานะครับ เคยเห็นมื้อนั้น กินจุไส้ เพิ่นเลยบอก จุเนื้องัวแม่เพิ่นว่า จั่งเป็นตาแซ่บเพิ่นว่า จัดให้เลยเด้อครับ ให้ครับ เพื่อ FC ครับนะ หามาได้ก็จัดให้เบิ่งครับ เนาะ แซ่บนำกัน มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พอดีห้องข้างๆ เพิ่นลองเครื่องเสียงนะ ผู้ใดบ่กินดิบก็เข้ามารับชมก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง กินบ่สุภาพเรียบร้อยจั่งใดก็ได้ มันต้องกินแบบนี้พี่น้อง มันจะแซ่บ มันสะใจ สไตล์ไผสไตล์มันนะพี่น้องเนาะ เป็นคนเหงื่อไหลเด้อพี่น้อง แห้งมาเจออากาศร้อนเอากินเผ็ดเข้าไปแห้งเหงื่อออกหลายครับ 30 กีบสิพันตับก็ทำบ่ได้ สิ้นน้อยเบิด เอาแบบนี้แล้วกัน เผ็ดขนาดกระเทียม เหงือกไหลบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ย ดอกจอก ตับพี่น้อง เนื้อ จัดไป ข้าวก็ติดมือ เนื้อเสือกับตับพี่น้องเอ้ย มานะมากสุดก็มีเนื้อเสือก็มีตับแล้วก็30 กีบพี่น้อง ประเภทเนื้องัว โอ้ย ยอมแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว กินข้าว จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์มานะด้วยครับเด้อ วันนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ฝากพี่ต้อนน้องไว้เก่าแนวแซ่บๆ ซอยจุ๊อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ผู้ใดมักก็ลองจัดเบิ่งครับ ซุมื้อนี้มันแบบถือว่าเป็นแฟชั่นก็ได้ครับ ในวงการกินของภาคอีสาน สุดยอดเลย คอยเบิ่งคลิปหน้าว่ามานะสิได้หยังมาต้อนพี่ต้อนน้อง มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ติดตามได้ในช่องมานะพาแซ่บครับพี่น้อง แชนแนล แล้วก็เพจเฟซบุ๊กก็มานะพาแซ่บแชนแนลคือกันครับพี่น้อง ชื่อเดียวกัน ขอขอบคุณหลายๆ ที่ให้การติดตาม สำหรับผู้รับชมที่เข้ามารับชมใหม่ ยังบ่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้สะใจขนาด พอดีกินส่ำนี้ เอามาส่ำนี้ หลายกว่านี้กินบ่หมด ขนาดนี้ยังกินบ่หมดพี่น้องเลย เอา เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง พี่น้องครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ